พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ค่ะ เพาะไว้ ที่หน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็เป็น มะยมเพาะจากเมล็ดค่ะ ต้นเริ่มโตแล้ว นะคะ มะละกอ นะคะ ต้นมะเหมี่ยว ถั่ว ต้นถั่วนะคะ พริกไทยนะคะ ดู อันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งไส้แดงค่ะ อันนี้ก็เพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะเองค่ะ นะคะ มาดูต้นไม้กันค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งหงเป่าซือนะคะ อันนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ ต้นเริ่มโตแล้วเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวก็จะเอาลงไปปลูกที่สวนนะคะ นี่ต้นหม่อนนะคะ หม่อน อ่า ดูต้นไม้กัน อันนี้ก็ เป็นต้นขนุนนะคะ เพาะเมล็ด เพาะไว้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งไส้แดงกัน เพาะเมล็ดนะคะ ต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นทับทิมค่ะ ต้นทับทิมนะคะ เพิ่งเพาะจากเมล็ดเหมือนกัน นะคะ มะละกอนะคะ นี่ก็เป็นมะละกอนะคะ ต้นไม้นะคะ ที่เพาะไว้นะคะ ต้น ฝรั่งไส้แดงนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวตอนกิ่งนะคะ สั่งซื้อมานะคะ เอามาชำไว้ นะคะ อันนี้ก็เป็นฝรั่งเหมือนกันค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ มะขามเทศนะคะ มะขามเทศ อันนี้ต้นเสียนท้อค่ะ ต้นเสียนท้อ ก็เพาะจากเมล็ดนะคะ นะคะ อ่า เป็นต้นไม้ที่เพาะเองนะคะ อันนี้ก็ต้นมะนาวค่ะ มะละกอนะคะ อันนี้ก็จะมีต้น เอ่อ ดีปีค่ะ ดีปี อ่า อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทย ซื้อกิ่งตอนมานะคะ เอามาชำไว้ค่ะ ต้นไม้นะคะที่เพาะไว้หน้าบ้านนะคะ ก็ อ่า ก็เตรียมจะเอาไปปลูกที่สวนค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ